สวัสดีครับท่านผู้ชมและนักศึกษาทุกท่านขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการรอบรู้กับมสธ.รายการที่นำเสนอเรื่องราวข่าวสารความเคลื่อนไหวของมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ สำหรับเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับก็เป็นเรื่องของหลักสูตรระดับปริญญาตรีสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะในหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาภาษาอังกฤษกันครับซึ่งวิทยากรที่ท่านให้เกียรติมาร่วมรายการในวันนี้ท่านก็เป็นรองศาสตราจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชท่านนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.จรัสวัฒน์ไตรรัตน์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์ครับถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นที่นิยมนะเป็นหนึ่งในภาษาที่ควรรู้นะฮะแต่ก็ถามถึงความสำคัญหน่อยเถอะว่าภาษาอังกฤษมีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันยังไงบ้าง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้นะคะภาษาอังกฤษเนี่ย สำคัญกับชีวิตประจำวันมากเลยเนื่องจากว่าเรามี
ครับ
การติดต่อสื่อสารกันนะคะไม่ว่าจะในประเทศไทยเราเองซึ่งมีชาวต่างชาติเนี่ยมาอาศัยอยู่นะคะหรือว่ามาทำงานอยู่ในหน่วยงานองค์การต่างๆก็มากมายนะคะ
ครับ
รวมไปถึงการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างประเทศที่อยู่ในต่างประเทศนะคะผ่านสื่อช่องทางต่างๆก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทางด้านการศึกษานะคะการค้าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะเรื่อง ธุรกิจต่างๆเนี่ยนะคะแน่นอนเราต้องใช้ภาษาอังกฤษนะคะเป็นสื่อกลางในการสื่อสารกันนะคะ
ครับ
นอกจากนี้ยังเป็นความสำคัญทางด้านที่เราจะแสวงหาความรู้นะคะ จะเห็นว่าสื่อต่างๆเนี่ยหรือความรู้องค์ความรู้ต่างๆเนี่ยนะคะมาใน รูปแบบของภาษาอังกฤษเป็นสื่อกลางค่อนข้างจะมากนะคะเราอาจจะมีทักษะทางด้านคอมพิวเตอร์นะคะ ที่หรือเทคโนโลยีสารสนเทศที่เราจะเข้าถึงตัวข้อมูลได้แต่ข้อมูลเหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษแล้วถ้าเกิดเรา ทราบแต่ภาษาไทยนะคะไม่รู้จักภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ถือเป็นข้อจำกัดทีเดียวนะคะเราก็จะไม่สามารถเข้าถึงองค์ความรู้เหล่านั้นนะคะหรือทำความเข้าใจองค์ความรู้อย่างนั้นได้อย่างแท้จริงนะคะ
ครับ นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญนะในการสื่อความหมายการติดต่อสื่อสารถึงกัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับถ้าพูดถึงภาษาอังกฤษก็มีหลายทักษะนะครับอาจารย์
ค่ะ
ถ้าพูดถึงคนทั่วๆไปเนี่ยเขาจะเริ่มที่ทักษะอะไรก่อนและทักษะอะไรที่มันยากจริงๆ
จริงๆแล้วทักษะที่เรา ควรจะเริ่มอะนะคะจริงๆมันควรจะถ้าเรามองเนี่ยมันจะเป็นเหมือนทักษะการรับรู้ก่อนในเชิงรับรู้ก่อนที่เราจะเป็นผู้
ครับ
พูดหรือผู้ที่เป็นคน สื่อออกไปนะคะถ้าเกิดการรับรู้ของเราดีเนี่ยมันก็จะเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการอ่านมากๆนะคะการอ่านมากๆการฟังมากๆเนี่ย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
ก็คือการทักษะการรับก่อนเนี่ยนะคะมันก็จะเรียกเป็น receptive skills เนี่ยมันก็จะช่วยได้นะคะก็คือเราจะเห็นตัวอย่างเห็นแบบอย่างนะคะถ้าเราอ่านมากเนี่ย
ครับ
เราก็จะเห็นวิธีการเขียนเราก็จะเห็นโครงสร้างประโยคการใช้คำศัพท์นะคะ
อืม
โครงสร้างประโยคก็รวมไปถึงเรื่องของไวยากรณ์เรื่องต่างๆเหล่านี้คือเราจะเห็นต้นแบบพูดง่ายๆจะเห็นต้นแบบนะคะ
ครับ
ส่วนการฟังก็เช่นกันเนี่ยถ้าเรารับมาก่อนเนี่ยเรายังพูดไม่ได้เนี่ยเราฟังก่อนเราเลียนแบบการพูดของเขาก่อนเราสังเกตวิธีการออกเสียงคำนะคะวิธีทำนองเสียง
ครับ
นะคะของในประโยคต่างๆเนี่ยมันก็จะช่วยให้เราได้รับรู้ว่าเมื่อถึงเวลาที่เราจะต้องเป็น productive skills ที่เราเรียกว่าเป็นการพูดนะคะหรือการเขียนเนี่ยเราก็จะสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะเนื่องจากเราได้เห็นต้นแบบมาก่อนแล้วนะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยทักษะต่างๆที่เราพูดกันเนี่ย เป็นทักษะ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้น มันจะแตกต่างจากพวกวิชาเนื้อหาที่คุณแค่อ่านทำความเข้าใจแล้วคุณก็อาจจะมีการท่องจำนะคะแล้วคุณก็สามารถที่จะ สามารถถ่ายทอดต่อได้นะคะแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะคะหรือวิชาทักษะอื่นๆเนี่ยอาจารย์คงทราบว่าจริงๆเราจะต้อง ฝึกฝนมากๆนะคะฝึกฝนมากๆไม่ว่าจะเป็นฝึกอ่านนะคะฝึกฟัง
ครับ
ฝึกพูดฝึกเขียนเนี่ยจำเป็นมากที่จะต้องทำอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องด้วยนะคะไม่ใช่แค่ท่องจำแล้วก็อ่านแค่กฎไวยากรณ์แล้วจบมันไม่ใช่นะคะต้องเน้นที่การฝึกหัดอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องค่ะ
อืม อืม ครับ อ๋อนะฮะก็เป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่องสม่ำเสมอด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็คงจะต้องไปเริ่มการอ่านก่อนนะ
ค่ะค่ะ
<laughs> อ่านเนี่ยถ้าเกิดยากยาก advance ขึ้นก็คือในเรื่องของการเขียนเนี่ยนะ
ใช่ค่ะเขียนเพราะว่า
อะฮะ
คือเขียนภาษาไทยจริงๆก็ยากอยู่แล้วถูกไหมคะอาจารย์แล้วก็ภาษาอังกฤษนี่จะมีโครงสร้างอะไรหรือลักษณะการเรียงลำดับประโยคอะไรที่ไม่เหมือนกับภาษาไทยถูกไหมคะมันก็จะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะคะแต่ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถถ้าเราฝึกฝนภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า
ครับ
practice makes perfect นะคะหมายความว่ายิ่งฝึกฝนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้เรา
อืม
สมบูรณ์นะคะทำได้อย่างดีมากยิ่งขึ้นนะคะค่ะ
ครับก่อนไปเรื่องอื่นถามอาจารย์ก่อนนะในเรื่องของการพูดนะครับสำเนียงก็ถือว่าสำคัญนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ก่อนผมเล็กๆเนี่ยคุณครูเคี่ยวเข็ญว่าสำเนียงจะต้องเป็นฝรั่งเลยนะในยุคนี้เนี่ยต้องอย่างงั้นไหมครับ
จริงๆไม่นะคะไม่จำเป็นเลยจริงๆแล้วเราสามารถที่จะสื่อสารด้วยสำเนียงของเรานะคะ
ครับ
แต่ถามว่าถ้าเราสามารถที่จะพูดให้ใกล้เคียงกับชาวต่างประเทศนี่ดีไหมดีแน่นอนถ้าเราฝึกได้นะคะ
ครับ อา
แล้วถ้าเรามีโอกาสที่จะฝึกอย่างนั้นตั้งแต่เด็กๆนะคะจะเห็นว่าข้อจำกัดของเราเนี่ยก็คือว่าประเทศเราเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษเป็นภาษาต่างประเทศ นะคะเราแตกต่างจากประเทศอื่นๆเช่นประเทศสิงคโปร์นะคะหรือไม่ฮ่องกงหรืออะไรบางประเทศที่เขาใช้เป็นภาษาที่สองนะคะหมายถึงว่าเป็นภาษาราชการอีกภาษาหนึ่งเนี่ยเขาใช้นอกชั้นเรียนด้วยเขาใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันตามปกติแต่ของเราเนี่ยภาษาอังกฤษถือเป็นภาษาต่างประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม ครับ อืม ครับ
การใช้นอกห้องเรียนเนี่ยยังมีจำกัด นะคะจำกัดในที่นี้หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่มีคืออาจจะอยู่ในเมืองใหญ่ๆเมืองที่มีชาวต่างประเทศมากๆนะคะแต่ว่าในเมืองเล็กๆนะคะหรือจังหวัดเล็กๆเนี่ยก็อาจจะยังหรือเป็นจังหวัดที่ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวมากนักอย่างเงี้ยก็จะมีข้อจำกัดอยู่คือเขาจะเท่ากับว่าเขาจะใช้ภาษาอังกฤษหรือฝึกฝนแค่ในชั้นเรียนนะคะ
ครับ อืม
โอกาสที่จะไปใช้ข้างนอกในชีวิตประจำวันนี่ก็จะน้อยกว่าในเมืองใหญ่นะคะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ไม่อยากให้มองตรงนั้นเป็นข้อจำกัดเพราะทุกวันนี้เนี่ยสื่อมากมายนะคะเทคโนโลยีสารสนเทศทุกคนมีมือถือนะคะทุกคนสามารถใช้คอมพิวเตอร์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแม้ไม่มีชาวต่างประเทศแต่ถ้าเราแสวงหาความรู้จริงๆเนี่ยมันจะมีช่องทางเหล่านี้มากมายถ้าเราเข้าอินเทอร์เน็ตจะมีช่องทางให้เราฝึกฝนนะคะ
ครับ ครับ อืม
มีเว็บไซต์มากมายที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนภาษาอังกฤษที่เราสามารถไปฝึกฝนได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ก็จะเป็น จุดดีนะคะที่ได้เปรียบกว่าเมื่อก่อนด้วยซ้ำไปเมื่อก่อนสื่อที่จะใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนภาษาอังกฤษยังมีค่อนข้างจำกัดนะคะ
ครับ อาครับแหมถ้าพูดถึงสื่อบุคคลอย่างเงี้ยเราควรจะหาโอกาสเข้าไปพูดคุยกับฝรั่งบ่อยๆไหม
ค่ะแน่นอนค่ะแน่นอนนะคะแล้วถ้าเราสามารถที่จะไปพูดคุยอย่างนั้นเนี่ยเราก็จะได้เรียนรู้สำเนียงของเขา
ครับ อืม
ถูกไหมคะเราก็อาจจะค่อยๆที่จะพัฒนาสำเนียงของเราให้ดีขึ้นนะคะแต่การพูดภาษาอังกฤษด้วยสำเนียงไทยนะคะก็ไม่ได้แปลกอะไรนะคะเราอาจจะ
อืม
ถ้าพอเป็นผู้ใหญ่แล้วเงี้ยเราอาจจะเปลี่ยนสำเนียงได้ยากแล้วเราจะติดสำเนียงไทยออกไปอย่างเงี้ยนะคะตราบเท่าที่เราสามารถสื่อสาร สิ่งที่เราต้องการสื่อนะคะความหมายเป็นไปตามนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่จะเตือนไว้นิดนึงว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะต้องในเรื่องของคำศัพท์อะค่ะอาจารย์เราอาจจะต้องสามารถที่จะฝึกฝนออกเสียงให้ถูกต้องเพราะว่าไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหมือนชาวต่างประเทศแต่ถ้าเราออกเสียงคำนั้นผิดไปนะคะชาวต่างประเทศก็อาจจะฟังเราไม่เข้าใจนะคะอันนี้คือส่วนสำคัญที่เราจะทำไมเราถึงต้องฝึกออกเสียงให้ถูกต้องนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสำเนียงฝรั่งแต่ว่าออกเสียงคำต่างๆให้ถูกต้องตาม
ครับ อาครับ อ๋อ
stress นะคะน้ำหนักหนักเบาของเขาเองอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องถูกต้องค่ะไม่งั้นจะสื่อกันไม่เข้าใจเขาก็จะฟังเราไม่เข้าใจ
อืม
แล้วเวลาที่เราเคยกับการออกเสียงผิดๆเนี่ย
ครับ
เมื่อเขาเจ้าของภาษาเขาออกเสียงถูกมาเนี่ย
ครับ
เราจะคิดว่าเป็นคนละคำ
อ๋อ
เราจะ นึกไม่ถึงว่ามันคือคำคำเดียวกับที่เรารู้จักแต่เราออกเสียงอีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ต้องพยายามพัฒนาตนเองออกไปให้ถูกต้องให้ได้ค่ะ
ครับแหมก็มีข้อสังเกตและข้อระมัดระวังเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
อาครับทีนี้เรามาพูดถึงหลักสูตรเราบ้างนะครับหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับจริงๆแล้ว
ค่ะ
หลักสูตรนี้มีจุดเด่นหรือแตกต่างกับที่อื่นยังไงครับ
จุดเด่นของหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิตแขนงวิชาภาษาอังกฤษของมสธ.เนี่ยนะคะ ในแง่ของมสธ.เอง
ครับ
ก็แตกต่างแล้วก็เด่นแล้วในแง่ที่ว่าเป็นหลักสูตรระดับปริญญาตรีหลักสูตรเดียวของมหาวิทยาลัยที่ใช้สื่อคอมพิวเตอร์เป็นสื่อหลัก
ครับ อืม
นะคะหลักสูตรปริญญาตรีอื่นๆของเราจะใช้สื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อหลัก
ครับ
นะคะแต่ของภาษาอังกฤษจะใช้สื่อคอมพิวเตอร์เป็นสื่อหลักนั่นหมายถึงว่าการเรียนการสอนจะใช้ระบบผ่านระบบการจัดการนะคะคือ LMS เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราใช้อยู่2ระบบก็คือมี D4L plus P นะคะกับ Moodle นะคะก็จะใช้ผ่าน
ครับ
ระบบจัดการเรียนการสอนอันนี้นะคะแล้วแต่ว่าก็จะมีเอกสารการสอนหรือคู่มือให้ด้วยนะคะแต่ว่าไม่ได้เน้นมากเท่ากับสื่อสิ่ง หลักสูตรที่ใช้สื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อหลักอะค่ะนะคะก็คือจะประกอบกันแต่ว่าหลักใหญ่ๆเราจะเน้น
ครับ
การฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอนั่นคือที่มาว่าทำไมเราถึงใช้
อืม
สื่อคอมพิวเตอร์เป็นสื่อหลักเพื่อให้เปิดโอกาสให้นักศึกษาเนี่ยสามารถฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเราจะมีกิจกรรมนะคะ ออนไลน์ให้ทำตลอดเวลานะคะ
ครับ อ๋อ
แทบจะทุกวันนะคะพูดง่ายๆนักศึกษาต้องชินกับการเข้าระบบนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาที่เรียนในระบบของเรานี่จะต้องมีวินัยในตัวเองนะคะแล้วก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้ตลอดเวลาคืออันนี้จุดเด่นก็คือแตกต่างจากพวกหลักสูตรที่ใช้สื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อหลักเพราะว่าสื่อสิ่งพิมพ์เป็นสื่อหลักเนี่ยก็คือนักศึกษารอรับเอกสารที่บ้านก็อ่านเอกสารของตัวเองไปศึกษาด้วยตัวเองไปตามระบบทางไกลของเราอะนะคะ
ครับ อืม ครับ
แล้วพอถึงปลายภาคก็ไปสอบที่สนามสอบหรือศูนย์สอบของเราเนี่ยนะคะ
ครับ
แต่ของเราหลักสูตรภาษาอังกฤษเนี่ยคือต้องทำการบ้านออนไลน์ส่งตลอดเวลาเราจะมีปฏิทินการศึกษาให้ก็ต้องส่งงานตามนั้นตามกำหนดวันและเวลาที่เรากำหนดด้วยนะคะเพราะว่าถ้าไม่ส่งตามนั้นก็คือระบบจะปิดกั้นไม่สามารถส่งได้เลยก็คือจะพลาดส่งงานแล้วก็เสียคะแนนไปเลย
อืม อื ม ครับ
ค่ะ
แหมฟังดูแล้วคนเรียนต้องมีวินัยอย่างสูงเลยนะ
ถูกต้องค่ะนักศึกษาเองก็จะพบว่านักศึกษาปัจจุบันนะคะหรือว่าผู้บัณฑิตที่จบไปแล้วเขาจะพูดเป็นจุดเด่นมากเลยว่า
<chuckles> ครับ
เป็นระบบ การเรียนการสอนที่สร้างให้เขามีวินัยในตนเองรับผิดชอบ ต่อตนเองแล้วก็ต่อเพื่อนด้วยนะคะเพราะว่าจะมีการทำงานในลักษณะของทั้งงานเดี่ยวแล้วก็งานกลุ่ม ค่ะ
อืมโอ้โฮนะครับงานเดี่ยวงานกลุ่มนะครับ
ค่ะ
โอ้นอกจากคุณต้องมีวินัยแล้วเนี่ยคุณยังจะต้องเป็นคนที่ทันสมัยนะเพราะว่าต้องสัมผัสกับสารสนเทศต่างๆคอมพิวเตอร์นี่ต้องมีเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยคุณสมบัติทั่วไป
ครับ
ของนักศึกษาที่จะเข้าศึกษาในหลักสูตรปริญญาตรีของมสธเนี่ยนะคะเราก็กำหนดไว้ว่าจะเป็นม.3 หรือม .6 ใช่ไหมคะคือก็จะต้องมีประสบการณ์การทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เป็นม.6
ครับ ครับ
เนี่ย คือธรรมดาทั่วๆไปก็คือเป็นคุณสมบัติที่มหาวิทยาลัยเปิดรับนักศึกษาโดยทั่วไปนะคะ
ครับ
แต่ของภาษาอังกฤษเนี่ยเราจะมี requirement ขึ้นมาอีกนิดนึงว่าจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านคอมพิวเตอร์ด้วยนะคะไม่อย่างนั้นก็จะไม่สามารถที่จะ ใช้นะคะหรือว่าส่งงานหรือทำงานใน ด้วยคอมพิวเตอร์ได้อะค่ะ
อ๋อนะครับเอาล่ะครับถ้าพูดถึงการเรียนโดยใช้วุฒิการศึกษาม.6
ค่ะ
อะนะครับมาสมัครเรียนต้องเรียนกันสักกี่ปีกี่สักหน่วยกิตนะครับ
ค่ะ สำหรับผู้ที่ใช้วุฒิม.6 เนี่ยก็จะต้องศึกษา ทั้งหมด 23 ชุดวิชาด้วยกันนะคะก็คือ 138
ครับ 38 หน่วยกิต
หน่วยกิตนะคะ
อืม
แต่ก็จะมีสำหรับกลุ่มที่ ได้รับอนุปริญญาหรือปริญญาตรีขั้นปริญญาขั้นใดขั้นหนึ่งมาแล้วนะคะก็อันนี้จะ
ครับ
ตัดลดชุดวิชาในหมวดศึกษาทั่วไปออกไปนะคะ4ชุดวิชา
ครับ
นะคะก็คือเลยชุดวิชาในหมวดศึกษาทั่วไปปกติจะมี5ชุดวิชานะคะก็จะเหลือแค่วิชาเดียวเพราะฉะนั้นก็เลยจะเรียนน้อยไป4ชุดวิชาก็จะเลยเหลือศึกษาแค่19ชุดวิชาหรือ 114หน่วยกิตค่ะ
ครับ อ๋อ อานะครับก็ดีนะมีกระเช้าให้หลากหลายนะให้เลือกเรียน
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยเฉพาะนักศึกษาของเราเนี่ยเราจะพบว่า จะไม่ใช่ปริญญา ตรี
อา
ใบแรกนะคะที่มาอยู่กับเราเนี่ยจะมีทั้งผู้ที่
ครับ
เป็นปริญญาตรีใบแรกและผู้ที่ได้ปริญญาตรีหรือปริญญาขั้นอื่นมาแล้วด้วยเพราะฉะนั้นเรานักศึกษาของเราจะหลากหลายมาก
อื ม ครับ
นะคะนักศึกษาของเราในอดีตที่ผ่านมาเชื่อไหมคะอาจารย์มีตั้งแต่เป็นชาวนา
เป็นไงครับ โอ้
เป็นเกษตรกรเลยนะคะเป็นเกษตรกร
ครับอืม ครับ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองนะคะจนก็จบเป็นบัณฑิตไปแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเรามีตั้งแต่เกษตรกรจนถึงระดับผู้ที่คือเป็นพวกนี้จะเป็นพวกปริญญาตรีใบแรกนะคะแล้วก็จะเป็นพวกที่
อืม ครับ
จบ ปริญญาโทมาแล้วและกำลังศึกษาปริญญาเอกก็มี
อ๋อ
ที่ต้องการพัฒนาตนเองทางด้านภาษาอังกฤษเนี้ยค่ะ
ครับอ๋อก็เห็นว่าแต่ละท่านนี่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนะครับก็เป็นกระแสนะหลังๆเนี่ยท่านที่จบปริญญาตรีแล้วก็มาปริญญาตรีใบอื่นๆอีกอะ
ใบอื่นๆอีกค่ะเพราะว่าอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับการทำงานนะคะเมื่อท่านไปทำงานท่านอาจจะทราบว่าท่านขาดอะไร
ครับ ครับ
ขาดทักษะและความรู้ด้านไหนมสธ.ก็เปิดโอกาสตรงนั้นเลยค่ะที่ท่านสามารถที่จะมา เรียนควบคู่ไปกับการทำงานไปด้วยเสริมเติมในสิ่งที่ท่านยังขาดอยู่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านใดที่คิดว่าตัวเองยังขาดความรู้หรือทักษะภาษาอังกฤษก็เชิญเลย
อืม อืม อ๋อนะครับเอาละครับก่อนที่เขาจะจบเขาจะมีการมาพบเพื่อนและอาจารย์เขาเรียกว่าประสบการณ์วิชาชีพนะครับเป็นยังไงครับบรรยากาศ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ โอ้บรรยากาศดีมากค่ะของภาษาอังกฤษเราจริงๆมันก็คือชุดประสบการณ์วิชาชีพซึ่ง ก็จะเป็นการมาทำกิจกรรมร่วมกันที่มหาวิทยาลัยนะคะเป็นเวลา4วันครึ่ง
ครับ อ๋อ
นะคะก็จะมีทั้งกิจกรรมที่เราทำร่วมกับ สาขาวิชาอื่นที่เข้าอบรมพร้อมๆกันนะคะกับกิจกรรมที่เป็นของหลักสูตรเราเองโดยเฉพาะนะคะเราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของเราเองเนี่ยเราจะมีคำที่เราเรียกว่าเป็น
ครับ
English Camp เหมือนกับเขามาเข้าแคมป์นะคะเข้ามาเข้าแคมป์เพราะฉะนั้นเราก็จะมีจัดกิจกรรมต่างๆนะคะก็เราจะเป็นแบ่งเหมือน
อ๋อ English Camp ครับ
เป็น station นะคะเป็นคล้ายๆเป็นสถานีว่าโอเคอันนี้ยกตัวอย่างนะคะคือแต่ละครั้งเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยนะคะแต่ว่าสมมุติว่าเราจะมีสถานีเช่นอันนี้เป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
job application นะคะก็คือสมมุติเป็นสถานีของการสมัครงาน
ครับ
นะคะเราก็จะมีเหมือนเขามาเข้าแคมป์มีกิจกรรมให้เขาทำจริงๆเราจะแบ่งนักศึกษาออกไปให้ฝึกใช้ภาษาจริงๆก็คือมีแบ่งตั้งแต่เป็นผู้สมัคร
อืม ครับ
มีตำแหน่งให้เขาเลือกเขาจะสมัครตำแหน่งอะไรบ้างนะคะเขาก็ต้องไปเตรียมตัวว่าถ้าเขาเป็นผู้สมัครต้องไปเข้ารับการสัมภาษณ์งานเป็น job interview เนี่ยเขาจะต้องเตรียมตัวพูดอะไรบ้างนะคะเราก็จะแบ่งเป็นพวก interviewer คือผู้สัมภาษณ์
ครับ
ทำเหมือนเป็นนายที่จะเลือกคนรับสมัครเข้ามาทำงานนะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเราพยายามจะสร้างสถานการณ์ให้เป็นสถานการณ์จริง
อา ครับ
ที่เขา ได้ใช้ภาษาจริงนะคะไม่ใช่แค่ในตำราเขาจะต้องมาใช้ทักษะทั้งฟังพูดอ่านเขียนครบถ้วนนะคะในกิจกรรมประสบการณ์วิชาชีพของเราในช่วง
แหม
4วันครึ่งที่อยู่กับเราค่ะ
ครับแหมกิจกรรมจำลองนี้น่าสนุกนะ
ค่ะ เขาก็ชอบกันนะคะนอกจากนี้เราก็ยังมีเชิญวิทยากรที่มาบรรยายให้ความรู้ในด้านต่างๆนะคะบางครั้งเราก็เชิญมาทางด้านการแปล
<chuckles> อืม ครับ
การล่ามนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะเลือก เชิญวิทยากร ทางด้านหลากหลายนะคะในความรู้ที่หลากหลายที่คิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็เตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาหรือว่าที่บัณฑิตของเรา
อ๋อว่าที่บัณฑิต
ค่ะ
ครับนะฮะก่อนจะไปถึงเรื่องของการสมัครเรียนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ถามอาจารย์นิดหนึ่งกรุณาช่วยยกตัวอย่างหน่อยนะครับว่าถ้าเกิดมาเรียนหลักสูตรเนี้ยเขาจะเรียนวิชาภาษาอังกฤษเกี่ยวกับอะไรบ้างยังไงครับ
ค่ะจริงๆก็จะมีตั้งแต่พวกอย่างที่อาจารย์เริ่มเปิดตอนแรกนะคะว่าทักษะ
ครับ
นะคะทักษะต่างๆแน่นอนก็จะมีในหมวดศึกษาทั่วไปนะคะก็จะเป็นชุดวิชาในหมวดศึกษาทั่วไป ก็จะเป็นทางด้านภาษานะคะทางด้านภาษาแล้วก็จะมีพวก
ครับ
หมวดศึกษาทั่วไปอื่นๆก็เช่นพวก อะไรนะคะสังคมและวัฒนธรรมไทยพวกอารยธรรม
ครับ
มนุษย์นะคะพวกอย่างเงี้ยค่ะ
มนุษย์นะครับพวกเนี้ยอืม
นะคะแล้วก็พวกวิทยาศาสตร์นะคะ
ครับ
ส่วนภาษาอังกฤษเองก็จะเป็นพวกวิชาที่เสริมทักษะต่างๆไม่ว่าจะเป็น การอ่าน
อ่านนะอาครับ
นะคะซึ่งการอ่านเนี่ยก็จะแบ่งเป็น2ระดับมีการอ่าน 1 การอ่าน2
อ๋อ ครับ 2
นะคะมีการเขียนการเขียน1การเขียน2นะคะแล้วก็จะมีพวกชุดวิชาการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมซึ่งอันนี้เป็นสำคัญใช่ไหมคะเราไม่จำเป็นไม่ใช่แค่ตัวภาษาที่เราต้องทำความเข้าใจนะคะเราจะต้องรู้จักวัฒนธรรมของชาติต่างๆที่เขาใช้ภาษาอังกฤษด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้อง
อืม ครับ อืม
เข้าใจถึงเรื่องของวัฒนธรรมที่มามีส่วนสำคัญนะคะ
ครับ
แล้วเราก็จะมีเรื่องของการแปลทั้งหลักการแปลทักษะการแปลนะคะมีในเรื่องของการนำเสนองานเป็นภาษาอังกฤษ
อื ม อืมน่าสนใจครับ
นะคะ ค่ะแล้วก็ยังมีพวกงานอาชีพนะคะภาษาอังกฤษสำหรับงานอาชีพในประชาคมอาเซียนนะคะแล้วก็จะมีพวก
ครับ
ที่นักศึกษาสามารถเลือกได้คือชุดวิชาเฉพาะอาชีพต่างๆนะคะ
อืม
ก็คือภาษาอังกฤษ เช่นภาษาอังกฤษสำหรับครู
ครับ
สอนภาษาภาษาอังกฤษสำหรับเจ้าหน้าที่สำนักงานภาษาอังกฤษสำหรับนักธุรกิจ
ครับ
นะคะภาษาอังกฤษสำหรับงานสำนักงาน
ครับ
ช่างเกษตรอะไรพวกอย่างเงี้ยค่ะอันนี้นักศึกษาสามารถเลือกได้ตามความสนใจหรือว่าในอาชีพของตัวเองที่ตัวเองต้องการจะพัฒนาเพิ่มขึ้นในส่วนที่เป็นภาษาอังกฤษค่ะ
อา ครับนะฮะก็มีเหมือนกันที่เรียนภาษาอังกฤษเพื่อการท่องเที่ยวนะภาษาอังกฤษสำหรับพนักงานโรงแรม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะมีค่ะค่ะ
อา นะครับหลากหลายมากครับ
ค่ะ
เอาละครับมาพูดถึงเรื่องของการหาใบสมัครแล้วก็สมัครหน่อยครับแนะนำช่องทางในการสมัครด้วยครับเป็นยังไงบ้าง
ค่ะช่องทางสมัครก็จริงๆแล้วในช่วงที่เราเปิดรับสมัครก็จะมีขาย
ครับ
นะคะระเบียบการใช่ไหมคะทาง7-Eleven ก็ได้
โอ้สะดวกสบาย
สะดวกนะสะดวกซื้อ
ครับ
นะคะสะดวกหาเพื่อที่จะเข้าสู่แหล่งความรู้ได้ด้วยนะคะแล้วก็จะมีทางไปรษณีย์นะคะหรือมาติดต่อด้วยตัวเองที่มสธ.หรือไปตามศูนย์บริการการศึกษาประจำจังหวัดที่เป็นศูนย์ของมสธ.ก็ได้ค่ะ
อืม ครับ อ๋อครับ
ค่ะแล้วก็สมัครก็ส่งมาที่มหาวิทยาลัยนะคะส่งไปรษณีย์มาได้ค่ะ
ครับเห็นเขาบอกว่าถ้าอยู่ใกล้ๆเมืองทองธานีเนี่ยซึ่งเป็นที่ตั้งของมสธเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็มาสมัครที่ One Stop Service อาคารหน้าเสาธงเนี่ยได้หนังสือไปเลยจริงไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็จะเป็นในส่วนของจะได้หนังสือในส่วนของชุดวิชาที่เป็นในหมวดศึกษาทั่วไป
อ๋อครับปี 1
นะคะแต่ถ้าเป็นชุดใช่ค่ะจะเป็นเทอมแรกส่วนใหญ่นะเทอมแรกปีหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะได้ไปเลยแต่ถ้าเป็นชุดวิชาในเชิงลักษณะเฉพาะแล้วเนี่ยก็จะต้องรอจัดส่งตามไปรษณีย์ตามปกติค่ะ
ครับ อืม อ๋อนะครับก็มีบางวิชาที่อาจารย์บอกว่าใช้ก็เรียกว่าการเรียนแบบออนไลน์อะนะ
ค่ะถ้าเป็นการเรียนออนไลน์เนี่ยค่ะเขาก็ยังได้คู่มือการศึกษานะคะหรือบางชุดวิชาถ้าไม่เป็นตัวเล่มคู่มือการศึกษาที่ส่งไปให้ที่บ้าน
อ๋อ ครับ
นะคะก็จะ อาจจะเป็น CD
ครับ
นะคะเป็น CD หรือถ้าชุดวิชาบางชุดอย่างเช่นชุดเฉพาะอาชีพที่กล่าวถึงไปเมื่อกี้ค่ะ
ครับ
ก็จะเป็นชุดวิชาที่ยังมีตัวเอกสารการสอนนะคะอันนั้นก็คืออันชุดวิชาที่เป็นเฉพาะอาชีพเนี่ยนักศึกษาจะไม่ได้ต้องเข้าออนไลน์แต่จะเป็นการศึกษาด้วยเอกสารการสอนด้วยตัวเองที่บ้านแล้วก็ไปเข้าสอบตามปกติ
อืม ครับ
นะคะในระหว่างภาคก็จะมีการให้ทำกิจกรรมประจำชุดวิชานะคะก็ทำเป็นเหมือนคะแนนเก็บอะค่ะอาจารย์ก็ทำได้ค่ะ
โอ้โฮน่าสนุก
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยพอเปิดเทอมปั๊บ
ครับ
ก็ไม่ต้องรอรับเอกสารการสอนให้มาไปรษณีย์มาที่บ้านยังไม่ต้องรอพอถึงกำหนดการเปิดภาคเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะเข้าระบบออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ
ครับ อืม
ค่ะ
ครับก่อนหมดเวลาต้องรีบถามเกี่ยวกับเรื่องคุณภาพบัณฑิตนะครับจบการศึกษาจากมสธเนี่ยเป็นไงเป็นที่ยอมรับมากไหมครับ
ก็เชื่อว่าเป็นที่ยอมรับนะคะเพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็จะมีมาตรฐานของเรานะคะเราจะเห็นว่า เราเกณฑ์ผ่านของเราอะค่ะก็คือ 60% ตามปกตินะคะถ้าเป็นระดับที่ว่าเป็น
ครับ
satisfactory นะคะหรือว่าแต่ถ้าได้เกิน ระหว่าง 60-75 นะคะในการวัดผลของเราเนี่ยก็จะได้ S หรือที่เราเรียก satisfactory ถ้าต่ำกว่า 60 ก็คือไม่ผ่านนะคะเป็น unsatisfactory แต่ถ้าเกิดได้สูงกว่า 75 ขึ้นไปคือ 76 ขึ้นไปก็เป็น honor เป็น H อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เกณฑ์มาตรฐานทุกชุดวิชาเราก็ยังเป็นแบบนั้นนะคะโดยเฉพาะชุดออนไลน์เราก็ถือว่าตามนั้นเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ต้องพัฒนาตัวเองให้ถึงมาตรฐานที่เราตั้งไว้นะคะแล้วก็
อ๋อ
ข้อดีเนี่ยคือนักศึกษาของเราจะได้ฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอตลอดช่วงนะคะเพราะฉะนั้นนักศึกษาเขาเองเขาจะรู้สึกว่าเขาเนี่ยได้ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะคุยกับเพื่อนทางระบบนะคะหรือว่าคุยกับอาจารย์เราจะมีชั่วโมงการสอนสดทุกอย่างเราจะใช้เป็นภาษาอังกฤษ
ครับ
นะคะเราจะมีกระดานสนทนาให้กระดานสนทนาที่นักศึกษาสามารถถามคำถามและอาจารย์ก็ตอบอย่างเหมือน 7-Eleven เลยค่ะถามเมื่อไหร่ตอบเมื่อนั้นเราก็พยายามที่จะตอบให้เร็วที่สุดนะคะเพื่อเป็นประโยชน์กับนักศึกษามากที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นช่องทางแล้วก็เชื่อว่าทั้งหมดจากการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันก็นำไปสู่คุณภาพที่เป็นที่ยอมรับค่ะ
นะครับเพราะว่าเรามีมาตรฐานนะนำมาซึ่งคุณภาพนะเป็นที่ยอมรับได้นะครับเอาละฮะก่อนจากกันให้อาจารย์จรัสวัฒน์ได้ฝากหรือเชิญชวนท่านที่สนใจนะครับมาสมัครเรียนกับแขนงนี้ดีกว่าครับ
ค่ะ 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 ค่ะเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าภาษาอังกฤษ สำคัญมากนะคะแล้วจากระบบการเรียนการสอนที่เราได้พัฒนาขึ้นนะคะให้เป็นระบบออนไลน์ก็คือจุดประสงค์หลักๆเลยก็เพื่อที่จะให้นักศึกษาหรือท่านผู้ชมที่สนใจนะคะได้มีโอกาสฝึกฝน ทักษะต่างๆอย่างสม่ำเสมอไม่ใช่แค่รอไปสอบในปลายภาคเท่านั้นสิ่งสำคัญคือการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอตลอดเนี่ยแหละค่ะจะนำไปสู่การ พัฒนาตนเองแล้วก็ให้เป็น มีทักษะภาษาอังกฤษที่นำ ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ
ก็เชิญชวนให้มาสมัครกันนะคะ
ก็เป็นประโยชน์นะมาสมัครกันเยอะๆนะครับก็ได้สาระข้อมูลมากมายทีเดียวครับ
ค่ะ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมสนใจที่จะสมัครเรียนแขนงวิชาภาษาอังกฤษก็อย่าลืมติดต่อไปตามที่อยู่ที่ปรากฏที่หน้าจอนี้ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ดร.จรัสวัฒน์ไตรรัตน์นะครับได้เกียรติมาร่วมรายการต้องขอขอบพระคุณและสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ